โอ้ไม่แก้มผักกะหล่ำเพิ่นแถมมาให้ร้านเดิมที่บักลาเคยกินกับน้องโทนี่มื้อนี้น้องโทนี่พ่อจ๋าบ่ได้มานะครับร้านพี่บุญมังสหารอ้ายชายกับพี่สาวเพิ่นขายครับพี่น้องแซ่บแซ่บ กัดก้นลาดเลยจักหน่อยฝนก็ตกแล้วพี่น้อง พูน โอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่นคักเด้พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินทุกคนทุกคนนะครับมื้อนี้กะมาพบกับน้องนาวินอีกผู้เก่าเด้อพี่น้องครับกับข้าวกับน้ำที่บักหลาเอามาฝากพี่น้องสุขุสุคนที่นาวินเอามาฝากพี่น้องสุขุสุคนเป็นหมึกพี่น้องหมึกย่างชิ้นเล็กเสียบไม้หมึกเสียบไม้น้ำจิ้มซีฟู้ด ร้านน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยพี่น้องบรรยากาศฝนกำลังสิตกเด้อครับพี่น้องมากินพร้อมกันแซ่บๆง่ายๆครับมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ไม่แก้มผักกะหล่ำเพิ่นแถมมาให้ร้านเดิมที่บักลาเคยกินกับน้องโทนี่มื้อนี้น้องโทนี่พ่อจ๋าบ่ได้มานะครับร้านพี่บุญมังสหารอ้ายชายกับพี่สาวเพิ่นขายครับพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ กัดคอน้องนาวินขออนุญาตกัดก้นเด้อพี่น้อง กัดก้นลาดเลยจักหน่อยฝนก็ตกแล้วพี่น้อง พูน โอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่นคักเด้อพี่น้องลมใหญ่มาแล้วบาดลูกชิ้นสิบ่ปิวบ่เนาะหมึกเสียบไม้สิบ่ปิวบ่เนาะ มาพี่น้อง คำแรกมาเด้อมากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อ มาพี่น้องเอาเอาเอาลมมาและบาดนี่ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี น้องนาวินสุขุสุคนสุหมองสุบอน ฝนสิย่อยแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดใหม่เน้นๆครับพี่น้อง ลุยเลยครับ หมึกเอ็นกรอบๆด้วยครับผม เจ้าเก่ามากพี่น้อง เงียวเงียวมาแล้วนุ่มเหมียว เอ็นหมึกกรอบๆแล้วนี่ครับ เป็ดพี่น้องเป็ดบักโผใหญ่ นี่พ่อพันธุ์ได้นี่ครับเป็ดทางหลัง อืมอืมอืม นี่ครับสี่ สองแม่นึกว่าสี่ครับ มาเด้อมากินกับนาวินเด้อพี่น้องครับผม น้ำจิ้มเผ็ดเผ็ดเข้าถึงปลาหมึกหอมกรอบนุ่มแซ่บครับ มองที่เป็นเอ็นคือกรอบแซ่บเลยครับ อืม พายุเข้าบ่พี่น้องเนี่ย เริ่มละ ลมไง ไม่ใช่ให้กันเด้อ ฟังหนึ่งสิเป็นเสียงลมเสียงหนึ่งสิเป็นเสียงแมงแอดแอดแอดออดแอดออดแอดออดแอดพี่น้องได้ยินบ่ครับ ทั้งขามักหลากเครื่องเขียดตะหน้านำ ให้เฮ็ดให้กันเด้อ เบิงเบิงเบิง อืม จองไม้สุดท้ายครับพี่น้อง จุกๆเลยครับ ผู้ใดมักกินปลาหมึกคอมเมนต์บอกบักหลานเด้อผู้ใดมักกินปลาหมึกย่าง บักหลามักมาแต่ใดพี่น้องกับลูกชิ้น แซ่บเลยครับ เกลี้ยงเลยครับผมพี่น้องสิบเจ็ดไม้บักหลากินผู้เดียวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับแกล้มผัก กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องที่แรกบักหลาว่าสิถ่ายอยู่พุ่นล่ะครับน้องนาวินว่าสิถ่ายอยู่ กลางทงพอดีฝนสิมายานฝนห่ำ ก็เลยเลยย้ายมาถ่ายหน้าคอกเฟืองพี่น้องกะเห็นเถียงบักหลานำนะครับกะมีธรรมชาติ มีเป็ดมีไก่พี่น้องอาจสิเห็นทั้งหลังนะครับผมกะ นาวินกะสิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้เด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนาวินนำนี้เด้อครับสุดท้ายนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนมีแต่ความสุขความเจริญ มีเงินมีทองไหลมาเทมาบ่ขาดมือเด้อ รถเลือกก็ให้หนุนเงินหนุนคำนะครับผมกาบักลาก็ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจมาคอมเมนต์มาติชมบักลากะขอบคุณ บักลาก็สิกลับไปแก้ไขจุดที่มันด้อยนะครับผมสิ่งใดที่บักลาเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดบ่ควรกาบักลาก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบักลาพร้อมสิเอาไปกลับไปแก้ไขทุกทุกอย่างนะครับผมสำหรับมื้อนี้กะสิลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่เขามารับชมคลิป ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ให้ support บักหลามีมื้อนี้ขอบคุณครับกราบด้วยคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับผม